เหรียญนี้เป็นเหรียญเทวดาหลงทาง ซึ่งมีพุทธคุณเมตตามหานิยมและเป็นมหาเสน่ห์ด้านค้าขายโดยตรง ลูกศิษย์ลูกหานิยมสักกัน เอ่อสักเทวดาหลงทาง ที่ใต้คาง หัวไหล่หลัง ลูกศิษย์ทุกคนที่สักห้าแถว เอ่อฉัตรเพชรและน้ำมหาสำเร็จอักขระด้านหลังต่างๆเนี่ย ในตัวทุกลูกศิษย์ทุกคนต้องมีณเทวดาหลงทางจะเป็นผู้หญิงผู้ชายก็ดี หรือจะสักน้ำมันเมตตาชุดใหญ่ พ่อเองก็เลย ทำเหรียญเทวดาหลงทางขึ้นมา ให้ลูกเก่งเจ้าของเว็บนี้ เจ้าของรายการนี้เอาไปจำหน่าย นะ อันนี้เป็นของแท้ของพ่อ และอีกหนึ่งชิ้น ก็คือผ้ายันต์ดวงประสูติเอาไว้ติดหน้าบ้านแก้ฮวงจุ้ยที่สำนักพ่อยังไม่มีขายเลย มีแต่แจกลูกศิษย์ใกล้ชิด แต่ณตอนนี้จะออกจำหน่ายมีน้อยมาก ใส่กรอบติดหน้าบ้าน เป็นวันเดือนปีเกิดองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นผ้ายันต์รุ่นหนึ่งเหมือนกัน ทำน้อยมาก ทำไม่กี่ร้อยผืน ก็ให้ลูกเก่งไปจำหน่ายเหมือนกัน และที่สำนักกำลังจะเริ่มจำหน่ายแล้วนะ มีน้อย อ่าแล้วก็เอาเอาอันนั้นมา ผ้ายันนั่นนะ เออ ผ้ายันศิวลี เดี๋ยวไปตัดเอาเองนะสอย
ครับครับ
และที่สำคัญเมตตาค้าขายติดบ้านติดรถติดเรือ และที่สำคัญ เป็นเมตตาค้าขายติดร้านค้าติดบ้านติดรถติดเรือ หรือติดกระเป๋าสตางค์เงินทองไหลมาเทมาเป็นผ้ายันต์ศิวลี ซึ่งจะมีสรรพคุณโชคลาภเงินทองเรียกเงินเรียกทองเข้าบ้าน อันนี้ให้ลูกเก่งไปช่วยจำหน่ายนะ เงินจะได้สร้างบุญกัน
ครับ ครับครับผม